สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ staygrean Minecraft นะฮะวันนี้เราไม่ได้มาเล่นกิจกรรมหรืออะไรนะครับ แต่ผมจะมาแนะนำนะฮะ ช่วง festival นะครับหรือช่วง วันพิเศษนะครับของเซิร์ฟเรานั่นเองนะครับผมโดยตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟเราได้มีการอัปเดตระบบใหม่นะฮะขึ้น patch ใหม่ขึ้นมาแล้วนะครับทำให้มีการจัด กิจกรรมนะครับทุก เขาไม่ใช่กิจกรรมดิเขาเรียกไงงานเทศกาลเอองานเทศกาลนะครับทุกเดือนนะครับเดือนละหนึ่งอาทิตย์นั่นเองนะครับซึ่งเดือนแรกของเราที่เราจัดนะครับก็คือเดือนหกเนี่ยจัด เอส จี Festival นะฮะหลายๆคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นก็อาจจะงงว่าเอ๊ะ เอส จี Festival มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาไปดูเรื่องต่างๆของ เอส จี Festival กันนะครับก่อนอื่นเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆ spawn มาแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ่าคราวนี้ก็จะเห็นครับว่ามี holographic ขึ้นมาว่า เอส จี Festival อยู่ตรงนี้ครับพร้อม เอ็น พี ซี หนึ่งตัวนะฮะ ชิงซึ่ง เอ็น พี ซี นี้ครับก็จะมีของต่างๆให้เราแลกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเกาะหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับของเทพๆทั้งหลายนะฮะให้เราแลกนะครับโดยใช้ เอส จี Token คราวนี้ก็สงสัยแล้วสิว่า เอส จี Token หาจากไหนนะครับ เอส จี Token นะครับสามารถหาได้ในเอ่อ เอส จี Dungeon ครับโดยเสียค่าเข้าหนึ่งร้อย เอส จี นะฮะเข้าไปแล้วนะครับก็จะเข้าไปตีหมูนะครับผมแป๊บหนึ่งนะ อ่าผมเอาดาบบวกยี่สิบมาก่อน ยี่สิบอะไรเดีย Exalt แล้วกันนะครับ เออจะได้ตีอย่างรวดเร็วนะฮะเข้ามาแล้วก็จะเข้ามาตีหมูนะฮะเนี่ยหมูก็จะเกิดนะฮะหมูยิ้มนะฮะหมูตัวนี้ครับคือ เอส จี Piggy Bank นะครับผม เอส จี Piggy Bank เนี่ยจะเดินเร็วมากพอสมควรนะฮะแล้วก็ปุ่มต่างๆที่พื้นเนี่ยก็จะ buff เราด้วยนะครับอย่างเนี้ยผมโดน buff ให้เดินช้าลงนะครับผมทำให้ตียากพอสมควร เอส จี Piggy Bank มีเลือดอยู่ที่สามร้อยนะครับแล้วก็ immune ต่อปาขวดยาใส่มันไม่ก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ ใส่พิษก็ไม่ได้นะครับผมอ่าแล้วก็ใส่ไฟใส่มันก็ไม่ได้นะยิงไฟใส่ก็ไม่ได้นะครับแล้วก็ยิงธนูก็จะไม่โดนนะครับฉะนั้นเนี่ยทำได้อย่างเดียวคือตีครับผมตีเท่านั้นนะเห็นไหมโดนไฟแล้วเลือดไม่ลดด้วยเห็นไหมครับอ่า หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแต่น่าจะใช่แหละนะครับ เชิบเชิบ ตีครับตีตีตีเออโอเคเรียบร้อยนะครับผมฟึบแล้ว เอส จี เนี่ยครับ Piggy Bank นะครับผมก็จะ drop เงินด้วยนะครับ หนึ่งถึงห้า นะครับผมฉะนั้นเข้ามาหนึ่งทีหนึ่งร้อย เอส จี เนี่ยควรจะฆ่าให้ได้อย่างน้อยร้อยตัวนะเพื่อที่จะได้เท่าทุนนะครับแล้วก็ ตีนะครับผมมีสิทธิ์ที่จะได้ เอส จี Token เอาไปแลกนั่นเองครับนี่อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะฮะกับ เอส จี Festival นั่นเองนะครับทั้งนี้ครับทุกวันครับเรายังมีกิจกรรมต่างๆที่ให้ใช้เกี่ยวกับ เอส จี ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นการประมูลทุกวันนะฮะแล้วก็ อ การรับซื้อของนะครับ โดยใช้ เอส จี มาแลกเป็น point ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงครับ เอส จี Festival นะฮะตอนนี้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะครับ มิถุนายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนั่นเองนะครับ เนี่ยสำหรับใครที่เข้ามาเล่นใหม่ก็ลองมาเล่น เอส จี Festival กันได้นะครับสำหรับวันนี้มาแนะนำแค่นี้ไปแล้ว บายจ้ะ อีอี